สวัสดีค่ะ หมอแจ้งนะคะ จาก All Care Clinic ค่ะ วันนี้นะคะ หมอมาไลฟ์สดเรื่อง Office Syndrome ให้ดูนะคะ วันนี้ก็ได้น้องเต้มานะคะ ที่มาเป็นแขกผู้มีเกียรติของเราวันนี้ น้องเต้ก็มีปัญหาด้วยเรื่องว่าปวดคอบ่าไหล่สองข้างนะคะ แล้วก็เป็นเป็นหายหายมาตลอด วันนี้ที่หมอแพนจะทำให้ของน้องเต้ก็คือจะเป็น Focus Shock Wave นะคะ บริเวณคอบ่า แล้วก็เดี๋ยวจะลงเข็มคลายกล้ามเนื้อบริเวณตำแหน่งคอให้ด้วย เพราะว่าตัว Focus Shock Wave อะค่ะ ของที่เราเนาะของที่เราเราจะใช้แต่ Focus Shock Wave อยู่แล้ว ตัว Focus Shock Wave ข้อดีของมันก็คือลงไปเพื่อกระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซมของตัวตัวกล้ามเนื้อที่มันมีปัญหาข้างใน เพราะฉะนั้นจุดไหนที่มันมีปัญหามันถึงจะมีอาการเจ็บจืดขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็คือจืดรู้เลยแหละว่าตรงนี้ปวด แล้วก็ตำแหน่งไหนที่ไม่มีปัญหาค่ะ ตัว Focus Shock Wave มันก็จะไม่ได้มีผลอะไรกับตัวกล้ามเนื้อบริเวณนั้นนะคะ หลังทำก็โล่งขึ้นเลยทันทีแหละ แต่ว่าข้อเสียของตัวกลุ่ม shock wave อะค่ะ บริเวณแถวๆกกหูพวกนี้มันจะลงไม่ค่อยได้ เพราะว่าถ้าลงเครื่องมือบริเวณนี้คนไข้จะมีความเสี่ยงในการหูอื้อ เพราะฉะนั้นหมอเลยเลือกที่ว่าเดี๋ยวเราลง Focus Shock Wave บริเวณตำแหน่งคอตรงนี้ดีกว่า ตรงบ่าตรงนี้ แล้วก็ตรงคอของน้องเต้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหมอจะใช้เป็นเข็มทำ dry needling ให้ดูว่าตอนทำ dry needling มันเป็นยังไงปวดมากปวดน้อยขนาดไหน แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของน้องเต้ด้วยที่จะลง dry needling นะคะ เดี๋ยวมาดูเลยว่าสำหรับบางคนที่แบบว่าเฮ้ยลง dry needling ฝังเข็มน่ากลัวหรือไม่น่ากลัว เดี๋ยวดูคนไข้จริงวันนี้เลยค่ะ ครั้งแรกของเขาเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ มาเริ่มเลยดีกว่าเนาะมาอ่าอันนี้คือเครื่อง Focus Shock Wave ของที่คลินิกเรานะคะ โอเค เราก็จะเริ่มใส่เจลก่อน ตอนแรกเนี่ยอันนี้คือตรวจเรียบร้อยแล้ว ก็พบว่าน้องเต้มีตัวจุดกดเจ็บบริเวณบ่านะคะนี่เนาะอ่ะเดี๋ยวเริ่มใส่เจลก่อนเนาะโอเค ลืมค่ะ น้องเต้ค่ะขอโทษทีอ่ะมือวางนิดนึงจะได้ผ่อนคลาย โอเค มา แล้วเราก็เลือกหัวให้เหมาะกับไซส์ของคนไข้เนาะแถวนี้นะ เริ่มนะคะ ใส่เครื่องโฟกัสเนาะลงเครื่องมือนะคะ อันนี้โดนจุดที่ปวดปะจ๊ะ
อันนี้โดนครับ
โดนเนาะไหวไหมเพิ่มกว่านี้ไหวไหม
ได้ครับได้อยู่
ได้เนาะอันนี้ปวดกว่าใช่ไหม
ใช่ครับรู้สึกมากขึ้น
รู้สึกมากขึ้นอยู่เนาะ
ครับผม
โอเคอันนี้เยอะกว่าปะ
ก็เยอะขึ้นครับ
ตรงนี้เยอะขึ้นเนาะโอเคความรู้สึกมันเป็นยังไงคะน้องเต้ตอนที่โดน Focus Shock Wave เนี่ย
จะเป็นปวดปวดหน่วงหน่วงตอนมันโดนจุดที่เราเจ็บ
อือฮึ
มันจะปวดปวดหน่วงหน่วงแล้วก็มีร้าวลงไปสะบักนิดนึง
อืมโอเคอันนี้เยอะหน่อยเนาะ
อืม
ตอนแรกไม่ค่อยเจ็บเนาะตอนทำเจ็บกว่านิดนึงนะคะ อันนี้ยังเยอะอยู่ไหมคะ
เริ่มเบาลงแล้ว
เบาลงแล้วเนาะ ตรงนี้ปวดไหมคะ
ตรงนี้ไม่
โอเคนี่นะตรงนี้ปวดไหม
ไม่เลย
ไม่เลยเนาะ
ครับผม
อันนี้ไม่เนาะ โอเค มา อันนี้สำหรับ shock wave ตรงบ่านะคะแล้วก็เดี๋ยวหมอทำอีกข้างหนึ่งให้น้องเต้เพราะว่าตึงสองข้าง แถวนี้เนาะ
ครับ
โอเค มา ขออนุญาตเปลี่ยนไมค์ อันนี้ เดี๋ยวหนีบไว้ให้น้องเต้บรรยายความรู้สึกนิดนึงช่วงขณะทำนะคะนี่ใส่เจลเนาะเย็นๆนิดนึงค่ะ
ครับผม
โอเค อันนี้ทำข้างนี้ก่อนเนาะ
นะครับอ่าเนี่ยมันก็จะมีปวดหน่วงหน่วง
ตรงนี้ ตอนนี้ปวดหน่วงๆเนาะ
ใช่ครับ
ทนไหวอยู่ใช่ไหมคะ
ไหวครับ อืม
ตรงนี้ปวดเยอะไหม
ก็
ตรงนี้เยอะกว่าตรงอื่นหน่อย
ใช่ครับ
อ่าตรงนี้เนาะ อันนี้เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับเยอะ อืม มันก็จะปวดหน่วงๆแค่ลึกๆตรงผิวก็จะ ไม่รู้สึกแสบหรืออะไร
อืม
ครับ
ซึ่งอันนี้มันจะเป็นข้อแตกต่างกันระหว่าง focus shockwave กับ radial นะคะที่น้องเต้พูดถึงคือถ้าเกิดคนที่เคยใช้
ครับ
radial shockwave จะรู้สึกเลยว่ามันแสบที่ผิว
ใช่ครับ
เออเพราะว่าพลังงานมันลงไปทางผิวข้างล่างมากกว่า
ครับ
ถ้าตัวโฟกัสมันจะไม่ค่อยแสบมันจะรู้สึกหนึบหนึบหน่วงหน่วงนิดนึงแต่ว่าหลังทำก็โล่งขึ้นดีอันนี้ยังเหลือไหมคะ
เบาเบาลงแล้วครับ
อ๋อเนาะตรงนี้เหลือไหม
แทบไม่รู้สึกแล้วครับใช่
ไม่ เนาะแถวนี้มีไหมคะ
ตรงนี้ไม่มีครับ อ่า
แถวนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ครับอืม
โอเคพอมา เอว ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
คราวนี้เราลง focus shockwave แล้วถัดมามันเหลือตรงแหน่งคอเดี๋ยวคอค่ะหมอจะลง dry needling ให้ดูเดี๋ยวฝากเอาน้องเต้ย้ายเตียงมาเอ้ยย้ายตัวเองมาที่เตียงไม่ได้ย้ายเตียงมาย้ายตัวเองมาที่เตียง โอเคขออนุญาตเคลียร์ของแป๊บหนึ่งนะคะ ฮึบ อันนี้อ่า ฝากเอา Focus Shock Wave ออกไป อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็เอาอุปกรณ์ลงเข็มของเรามาโอ้ อ่าน้องเต้ลงลงนอนให้ถูกวิธีลงนอนให้ถูกวิธี
โอเค
อ่ะเวลาการลงนอนที่ถูกวิธีนะคะเราแนะนำให้นอนตะแคงก่อนนะคะแล้วค่อยนอนหงายน้องเต้นอนหงายนะจ๊ะนอนหงายก่อน อ่าดีค่ะอ่ะคราวนี้นอนตะแคงนิดนึง ตะแคงตะแคงหน่อย ดีค่ะนิดนึงนะ อันนี้โดนตำแหน่งที่ปวดไหม
โดนครับขึ้นหัว
ตรงนี้ขึ้นหัวเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอเค งั้นนิดนึงนะ ขอโทษนะคะขออนุญาตเสียบไมค์นิดนึงนะ โอเค ทึบทึบอ่ะนอนเลย เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะเดี๋ยวหมอใส่ถุงมือก่อน แล้วก็ทำความสะอาดให้บริเวณตำแหน่งที่เราจะลงเข็มนะคะปราศจากเชื้อ เนื่องจากเรามีไมค์อยู่อันเดียว เราก็แบ่งกันพูดไปแบ่งกันพูดมานะคะ อ่าอย่างการลงเข็มอะค่ะของเราอะค่ะเรียกที่เรียกว่า dry needling เข็มหลักๆที่เราจะใช้อะค่ะก็จะมีสองไซส์นะคะก็จะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ซึ่งขึ้นกับขนาดแล้วก็ความหนาของบริเวณจุดนั้นๆที่จะลงอย่างของน้องเต้ลงที่คอบ่าจริงๆหมอใช้แค่อันนี้อันเดียว นะคะ อันนี้ให้ดูก่อนว่าเรามีหลากหลายไซส์ อ่าแล้วก็เดี๋ยวหมอแกะเข็มให้ดูหนึ่งเข็มตัวเข็มมาบางคนแบบเฮ้ยเข็มใหญ่เข็มเล็กจะเจ็บขนาดไหน อ่าเข็มที่เราเลือกใช้เป็นเข็มที่ sterile นะคะเพราะฉะนั้นในแพ็กเกจเนี่ยมันจะมีความปราศจากเชื้ออยู่แล้ว อ่า พอดึงออกมาเหมือนจะใหญ่แต่จริงๆมันเป็นปลอกเข็ม ตัวเนื้อเข็มข้างในอะค่ะ อันเล็กแค่นิดเดียวเอง เห็นไหม
สักครู่ค่ะ อ่าชัดแล้วค่ะ
อ่าเห็นไหมคะมันเป็นเข็มสั้นๆเล็กๆนิดเดียวเองค่ะ แค่นี้เองแล้วเวลาลงเข็มอะคือเราลงไปแค่สะกิดของปมกล้ามเนื้อเบาๆจึ๊กๆแล้วเสร็จแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นน่ะมันจะต่างกับฝังเข็มจีนนิดหนึ่งที่ส่วนใหญ่เวลาเขาปักฝังเข็มจีนเขาจะฝังเพื่อปรับสมดุลหยินหยางของเขาแต่อันนี้คือเป็นฝังเข็มของแพทย์แผนปัจจุบันเราฝังเพื่อคลายปมของกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นเราไม่ได้จำเป็นต้องจะลงเยอะลงน้อยอะไรมากเลยเราลงแค่คลายบางจุดคนไข้ก็ดีขึ้นค่อนข้างมากแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่กลัวนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันของน้องเต้ก็ครั้งแรกว่าจะเป็นยังไงจะเป็นลมไหมจะปวดมากไหมหรือว่ายังไงแล้วเดี๋ยวหมอเปลี่ยนไมค์เสียบให้น้องเต้ฟังเลยเสียบไปข้างๆหน้าอกน้องเต้แล้วเดี๋ยวฟังกันนะคะว่าเฮ้ยน้องเต้เจ็บเยอะเจ็บน้อยอะไรยังไง เนาะ อ่าอันนี้ แกะไปละ วิตายแอลกอฮอล์หมด แอลกอฮอล์หมดแป๊บนึงนะคะ ได้ อ่า ต่อมานะคะเราเช็ดทำความสะอาดปราศจากเชื้อก่อน อันนี้เช็ดแอลกอฮอล์ก็จะเย็นๆนะแล้วเดี๋ยวหมอเปลี่ยนไมค์ไปอยู่ที่น้องเต้ละ จะได้ฟังได้เนอะว่าน้องเขาแบบกรีดร้องหรืออะไรขนาดไหน โอเค นิดนึงนะคะ ขอโทษนะคะ ตรงนี้ปวดไหม
ปวดอยู่ครับ
อันนี้
ใช่
กับอันนี้อันไหนปวดเยอะกว่ากันเบอร์หนึ่ง สอง สาม
สามครับ
ตรงมือนะตรงนี้นะโอเค
ใช่ครับ
เริ่มลงเข็มนะคะ อ่า นี่ลงแล้ว โอเคเห็นไหมเห็นไหมเนาะอ่าเริ่มนะคะ
ครับผม
โอเค นิดนึงนะ โอเคกึกกึกเสร็จแล้วหนึ่งเข็ม
อืม ก็ไม่ได้เจ็บอะไรเลยครับ <laughs> ครับผม
ไม่ได้เจ็บอะไรเนาะ อันนี้เจ็บไหม
ไม่ครับ
อันนี้
อันนี้
ตรงมือเจ็บกว่าเนาะ
ใช่ครับ
โอเค เข็มที่สอง อันนี้เยอะกว่าปะ
ใช่ครับ
อันนี้เจ็บเยอะกว่าเนาะ
โอ้
อันนี้เยอะหน่อยอ่าเสร็จแล้ว
ครับ
ไหวเนาะอันนี้เจ็บไหมคะ
อืม ไม่ไม่ค่อยครับตึง
ไม่เท่าไหร่เนาะ อันนี้เจ็บไหม ไม่เท่าไหร่เนาะ
ๆครับ
หันอีกข้างหนึ่งข้างหนึ่ง อ่า หันทางนี้หันทางนี้ โอเค ถ้าให้น้องเต้ตะแคงจะเห็นชัดกว่าไหม อ่าน้องเต้นอนตะแคงให้หมอ อ่ามา หนึ่งนะ อันนี้เจ็บไหมหนึ่ง สอง
สองจะ
สองคือตรงนี้เยอะกว่าใช่ไหม
เจ็บกว่า ครับผม
อ่าเช็ดทำความสะอาดแผลก่อน ตรงนี้เลยเนาะ
ครับใช่
อ่า ลงเข็มนะคะ อันนี้เยอะกว่าไหม
เยอะครับใช่
เนาะ โอเค ความรู้สึกขณะที่เข็มลงไปเป็นไงบ้างจ๊ะ
ตอนเข็มลงแทบไม่รู้สึกเลยครับเบามาก จะรู้สึกเหมือนตอน กระตุกกระตุกใช่ไหมฮะจะปวดหน่วงๆนิดนึงไม่ได้
อือฮึ ไม่ได้เยอะเนาะอันนี้เจ็บเนาะอันนี้เจ็บปะ
ใช่ครับ ใช่ครับเจ็บ
เนาะ อันนี้หน่วงเยอะกว่าใช่ไหม
ใช่ครับโอ้
โอเค เสร็จแล้วมาน้องเต้ลุกขึ้นนั่งนิดนึงค่ะ อ่ะลองขยับคอไปมา
อืม
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็รู้สึกโล่งขึ้นชัดชัดเจนอยู่เหมือนกันครับ
โล่งขึ้นดีอยู่เนาะไม่ไม่มีแป๊บไม่มีอะไรเนาะ
ใช่ครับ ไม่มีแป๊บครับ
ระบมไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีระบม
ไม่มีระบมเนาะ
ใช่ครับ
ขณะที่ลงเข็มไปเมื่อกี้คือตอนลงเข็มไม่รู้สึกใช่ไหมคะแต่เวลาที่มันไปโดนตรงกล้ามเนื้อมันรู้สึกหน่อยนึงเนาะ
ใช่ ใช่
โอเคถ้าเห็นนะคะจะเห็นเลยไม่มีเลือดออกเลยไม่มีช้ำไม่มีเลือดออกเลยแต่ว่าเอ่อคนที่โดนทำอะค่ะก็ขอโทษนะคะขออนุญาต คนที่โดนทำอะค่ะก็จะรู้สึกเหมือนกับมีอะไรสะกิดนิดนึงแล้วก็รู้สึกนึกจืดขึ้นมานิดนึงแล้วก็หลังจากนั้นก็จะโล่งดีหลังทำปุ๊บคนไข้ก็จะเนี่ยเหมือนน้องเต้ก็คือโล่งๆเนี่ยคือครั้งแรกของน้องเต้ลงไปทั้งหมดห้าเข็ม สบายมากหน้าตาชิลชิลเหมือนไม่ได้ทำอะไรมาก่อนใช่ จากเดิมอาการปวดอะค่ะตอนนี้อาการปวดเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
อันนี้อาการปวดเมื่อยตรงคอก็ เบาลงไปเยอะน่าจะประมาณเกินครึ่ง สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับตรงคอเมื่อยๆเนี่ยก็ เบาลงไปเยอะเลย
ดีมากค่ะอันนี้ค่ะก็ถ้าเกิดเป็นการรักษานะคะของกลุ่มออฟฟิศซินโดรมที่เป็นปวดคอบ่าไหล่ส่วนใหญ่อะค่ะก็ขึ้นกับเคสนะคะแต่ว่าอย่างของน้องเต้อะหมอก็ถ้าเป็นอาการปวดลักษณะเหมือนของน้องเต้อะค่ะก็ใช้ focus shock wave กับแค่ลงเข็มนิดๆหน่อยๆก็ดีขึ้นแล้วแต่สำคัญนะคะของกลุ่มคนไข้ที่ปวดด้วยอาการปวดคอบ่าไหล่พวกนี้คือการออกกำลังกายถ้าเราออกกำลังกายได้ดีพวกนี้อาการปวดมันจะหายในระยะยาวการออกกำลังกายได้ดีอะค่ะอ่ะอย่างของน้องเต้เนาะเดี๋ยวเอายังไงดีที่จะนั่งให้เห็นแบบหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนตำแหน่งอ่ะน้องเต้ย้ายมานั่งนี่นิดหนึ่ง อ่านั่งตรงนี้นะคะระวังลมนะ โอเคถ้าเราเห็นนะคะของน้องเต้เห็นไหมคะว่าตรงคอน้องเต้เขาจะโค้งไปนิดนึงเพราะฉะนั้นน่ะอันเนี้ยวันเนี้ยหมอมาสอนท่าออกกำลังกายหนึ่งท่าถ้ากับออกกำลังกายท่านี้เขาจะเรียกว่าท่าเก็บคางอ่ะน้องเต้ลองเก็บคางเขา อ่าเห็นไหมคะแค่เก็บคางคอน้องเต้ก็ตรงขึ้นแล้วอ่าปล่อยจ้ะ โอเคเก็บคางเข้ามาใหม่ โอเคนับหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าปล่อย อ่าเก็บคางฮึบ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยอันนี้นะคะนับหนึ่งถึงห้าเป็นหนึ่งครั้งทำสักสิบครั้งแล้วก็ทำบ่อยๆมันจะเป็นการปรับสมดุลทำให้หัวจากเดิมที่เป็นหัวยื่นนะคะกลับมาตรงขึ้นมาได้นะคะแล้วก็อันนี้ฝากคนที่ดูทางบ้านนะคะไปทำด้วยเนาะอาการปวดจะได้ดีขึ้นแล้วก็ยังไงอะค่ะถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะมาลองให้หมอตรวจให้ว่าเป็นปวดคอบ่าไหล่จากออฟฟิศซินโดรมจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นปวดจากกระดูกคอทับเส้นประสาทหรือเปล่านะคะแล้วก็อยากมาลองใช้วิธีการฝังเข็มแล้วก็ shock wave เหมือนที่น้องเต้ได้ทำวันนี้นะคะก็ติดต่อมาได้นะคะที่ All Care Clinic นะคะทาง Line ไอ ดี at All Care Clinic นะคะหรือว่าเบอร์โทรเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหมอจำเบอร์โทรไม่ได้ตลอด อ่ะหรือว่าเบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า สอง สี่ สอง หนึ่ง สี่ค่ะ อ่าค่ะสำหรับวันนี้ก็สำหรับเรื่องของ Office Syndrome สำหรับวันนี้ค่ะก็น่าจะจบวันนี้ของปวดคอบ่าไหล่โดยการรักษาโดยการใช้ shock wave กับใช้ฝังเข็มน่าจะจบเท่านี้ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าเฮ้ยเรามีอาการปวดแบบนี้หรือเปล่าเราเป็นแบบนี้หรือเปล่ารักษาแบบนี้จะได้ผลหรือดีหรือเปล่ายังไงอะค่ะ สามารถทักเข้ามาได้นะคะหรือว่าใครที่มีความสนใจว่าเอออยากให้หมอลองไลฟ์สดเรื่องนี้ให้ดูหน่อยอ่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ดูหน่อยก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวในครั้งหน้าจะมาไลฟ์สดให้ดูใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ